กลับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวในช่วงที่สองนะครับยังอยู่กับผมสรคุณแล้วก็คุณชนทิชาเช่นเคยครับ
จากช่วงที่แล้วนะคะเราวิเคราะห์ทางด้านของโหราศาสตร์เนาะดวงบ้านดวงเมืองรวมถึงดวงนายกรัฐมนตรีช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในแง่ของรัฐศาสตร์กันบ้างเรามีมุมมองจากสี่นักวิชาการสี่สไตล์รวมถึงสามตัวแทนจากพรรคการเมืองด้วยนะคะเริ่มต้นคนแรกก่อนเลยที่คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตัวแทนจากพรรคก้าวไกลนะคะมองว่าปีนี้เนี่ยจะมีการเลือกตั้งถึงหลายครั้งเลยนะคะ
อืม
จะเป็นการวัดโทนอารมณ์ของประชาชนรวมถึงทิศทางของประชาชนด้วยว่าประชาชนเนี่ยยังจะเลือกพลเอกประยุทธ์อยู่ไหมเพราะว่าปีนี้เนี่ยมีการเลือกตั้งหลายครั้งนะคะมีทั้งการเลือกตั้งซ่อมการเลือกตั้งของผู้ว่ากทมแล้วก็การเลือกตั้งอื่นๆที่จะมีขึ้นในตลอดปีนี้ก็จะเป็นการวัดโทนอารมณ์ว่าคนเนี่ยยังคงที่จะเลือกพรรคพลังประชารัฐอยู่ไหมหรือว่าจะเบนเข็มจะไปเลือกพรรคอื่น
อืม อืมนี่นะครับก็เหมือนเป็นการแบบเช็คเรตติ้งกันไปในตัวด้วยคุณทิมพิธามองแบบแบบนั้นนะครับรวมไปถึงเนี่ยฮะยังบอกว่ารัฐบาลเนี่ยในช่วงปีนี้เนี่ยจะเจอปัญหามากมายหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเมืองปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนปัญหาโรคระบาดก็ยังเผชิญอยู่นะครับและที่สำคัญความรุนแรงของประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นปัจจัยเช่นเดียวกันที่อาจจะทำให้นำมาสู่ปัญหาภายในประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับอืม
นะคะ ใช่ ค่ะ วิเคราะห์ตรงกันกับอาจารย์พิญโยเลยนะว่าจะมีม็อบที่ลุกฮือขึ้นทีนี้มาดูฝากฝั่งของคุณไอติมพริษฐ์กันบ้างนะคะที่วิเคราะห์ว่าปีนี้เนี่ยรัฐบาลจะถูกจัดเต็มแล้วก็ถูกท้าทายมากในเรื่องของปัญหาทั้งการเมืองปัญหาโควิด สิบเก้า แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจเรามาดูทีละข้อกันนะคะข้อแรกอย่างที่บอกก็คือปัญหาโควิด สิบเก้า เปิดเปิดประเทศมาเปิดเมืองมา
อืม
ปีใหม่มาเนี่ยเจอละโอมิครอน
ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีปัญหาเศรษฐกิจด้วยที่ตอนนี้เนี่ยหมูก็ราคาแพงเนาะข้าวยากหมากแพงแล้วก็รวมถึง ปัญหาของพลังงานโลกก็แพงขึ้นด้วยอีกปัญหาหนึ่งค่ะคือปัญหาการเมืองที่มองว่าเป็นเหมือนชักเขย่อคือชักเขย่อกันไปชักเขย่อกันมาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังไม่คืบหน้าไปไหนเลย
ใช่ครับทีนี้อีกด้านหนึ่งอีกฝากฝั่งหนึ่งมาดูฝั่งของรัฐบาลกันบ้างนะครับว่าอย่างไรคุณธนกรวังบุญคงชนะครับโฆษกรัฐบาลบอกว่าปีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตั้งใจเลยฮะตั้งใจจะพลิกโฉมประเทศเดินหน้าในเรื่องของการทำงานเดินหน้าในเรื่องของโครงการต่างๆเนี่ยนะครับไม่เล่นเกมการเมืองเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาพี่น้องของประชาชนเป็นหลักแล้วก็ท่าทีในการสื่อสารทางการเมืองเนี่ยถูกบิดเบือนตัดต่อฝ่ายค้านเนี่ยมักจะนำไปดิสเครดิตก็มองว่าแบบนั้นไป
ค่ะ อืมค่ะมาทางด้านของนักวิชาการกันบ้างท่านแรกนะคะท่านศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านมองแบบนี้ปัญหาใหญ่ของไทยนะคะคือการเมืองยับเยิน เศรษฐกิจแปรปรวน สังคมปั่นป่วน ทีนี้มาอีก ห้า วิกฤตที่ซ้อนวิกฤตเข้าด้วยกันนะคะ ก็มีในเรื่องของความชอบธรรมของรัฐบาล ความชอบธรรมของนายก รวมถึงวิกฤตสื่อสารการเมืองที่ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะว่านายกเนี่ยอาจจะพูดแล้วก็แสดงท่าทางน้ำเสียงกิริยาที่ไม่ค่อยจะเข้าหูประชาชนมากนักนะคะ ก็เลยทำให้ลดความเชื่อมั่นลงไป และข้อที่สี่ค่ะ คือรัฐบาลขาดเอกภาพเสถียรภาพ และวิกฤตศรัทธาด้วย
อันนี้ก็ในมุมของนักวิชาการท่านที่หนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งครับนักวิชาการอีกท่านหนึ่งคือท่านนี้ครับรองศาสตราจารย์ดรนันทนานันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกบอกแบบนี้นะครับบอกว่ารัฐบาลจะเจอกับความเขม็งเกลียวห้าประการด้วยกันห้าเรื่องคืออะไรบ้างเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเรื่องของสภาใกล้ครบวาระเรื่องของประเด็นที่ว่านายกรัฐมนตรีบริหาร
ค่ะ ค่ะ
ประเทศเนี่ยครบแปดปีเนี่ยนะครับที่เป็นข้อถกเถียงกันรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาขาดประสิทธิภาพนี่คือสิ่งห้าเรื่องที่จะต้องเผชิญกันในปีนี้
อืม อ่า ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะท่านมองต่างอันนี้ท่านมองในมุมบวกว่าตอนนี้เนี่ยประเทศเรามีการเตรียมการเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนผ่านที่ว่านี้ก็คือการที่รัฐบาลเตรียมที่จะต้องหาเสียงเลือกตั้งในปีหกหกแล้วนั่นก็คือเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งทั่วไปนั่นเองนะคะอีกประเด็นหนึ่งปีนี้ที่ไทยจะต้องเจอก็คือการประชุมระดับประเทศหรือว่า เอเปก และอีกข้อหนึ่งค่ะคือการค้าการลงทุนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นมุมมองของท่านรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มองในมุมบวกนะคะ
ใช่ครับและท่านสุดท้ายท่านนี้ครับวิเคราะห์ได้ค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะครับก็คือศาสตราจารย์วุฒิคุณดรชยุทธภวพานันกุลนักวิชาการด้านการเมืองการปกครองการตลาดและแบรนด์มองแบบนี้นะครับบอกว่าประเทศของเราเนี่ยกำลังเผชิญกับสามวสามวอะไรบ้างวังเวงครับวุ่นวายแล้วก็วงจรทางการเมืองที่วงวนกันไปแบบเดิมๆเนี่ยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามได้จากรายงานนอกจากนี้นะครับยังมีคำแนะนำด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
สามนแนะนำไปถึงท่านนายกก็คือน้ำเสียง
ค่ะ
อาจจะต้องมีการปรับท่าทีไหมน้ำเสียงที่ท่านเวลาแบบให้ข่าวกับสื่อหรืออะไรต่างๆน้ำตาแล้วก็น้ำใจด้วย
อ่าค่ะ น้ำตาคืออะไรคะ
น้ำตาเนี่ยนะครับมองว่าเมื่อเจอกับความทุกข์ยากของประชาชนอยากจะเห็นน้ำตาของท่านนายกบ้าง
อ่า
เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าทำท่าทีแบบว่าขึงขังตลอดเวลา
ค่ะเป็นเหมือนน้ำตาจระเข้เนาะ
นี่ ใช
อยาก่เห็นน้ำตาของความจริงใจของท่านนายกนิดหนึ่งว่าคือเป็นเดือดเป็นร้อนแทนประชาชนบ้าง
อืม ใช่ ใช่
นะคะ
นะครับ
อ่าและอย่างที่คุณสัตคุณได้เกริ่นไปนะคะว่าสามวจะมีอะไรวังเวงขนาดไหนนะคะเดี๋ยวจะพาไปติดตามจากรายงานค่ะ
ผมคิดว่าตัวรัฐบาลมีวิกฤตของตัวเอง คือปัญหาเอกภาพและเสถียรภาพของตัวรัฐบาล
ข้ามปีใหม่มาเพียงหนึ่งสัปดาห์ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะเจอปัญหาใหญ่ นั่นคือการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน เชื้อโควิด สิบเก้า ท่ามกลางยุคข้าวยากหมากแพง หมูขึ้นราคา เป็นการเปิดศักราชใหม่ที่สร้างความท้าทายในการบริหารจัดการของรัฐบาล ปีขานปีนี้เสือจะดุหรือไม่ดุมากน้อยเพียงใดก็ต้องอยู่ที่การแก้ปัญหาต่างๆของประเทศ พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมองว่าไม่เพียงปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนปัญหาโรคระบาดที่หนักหน่วงแล้ว ยังมีเรื่องของการวัดประหลอด วัดค่าความนิยมของประชาชนต่อการเลือกตั้ง ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ ที่อาจพอที่จะพิสูจน์ได้ว่า รัฐบาลชุดนี้ยังเป็นที่ต้องการของประชาชนหรือไม่
ในมูดหรือว่าในอารมณ์ของประชาชน กับการเลือกตั้งที่จะมาถึงใหญ่ๆต่อมาในไตรมาสต่อไปอีกใช่ไหมครับก็จะมีทั้งผู้ว่ากทมจะมีจะมีทั้งนายกพัทยาแล้วก็อาจจะมีโอกาสในการเลือกตั้งครั้งใหญ่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นโอกาสในการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผ่านการเลือกตั้งนะครับก็เป็นปีแห่งการฟื้นฟูเป็นปีแห่งการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางของประเทศไทยนะครับในในช่วง
อืม
หัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศนะครับแต่หรือในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นช่วงที่ ประเทศคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดยังเลือกว่ายังจะอยู่แบบเดิมอยู่แบบ ยุดยื้อฉุดกระชากใช่ไหมครับแบบทุรุถูกกลางแบบเดิมอีก ก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่อยู่ในอำนาจของพี่น้องประชาชนก็คิดว่าน่าจะได้เห็น สัญญาณหรือเห็นเจตจำนงของพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้งเหล่าเหล่านั้น
หากรัฐบาลสามารถแก้ไขวิกฤตต่างๆของประเทศได้อย่างดี หัวหน้าพรรคก้าวไกลมองด้วยว่าจะเป็นข้อได้เปรียบของรัฐบาลต่อการเลือกตั้งครั้งใหญ่ในปีหน้า
ในเมื่อปีนี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยแห่งการเลือกตั้งเป็นปีที่ต้องโชว์ผลงานเป็นปีที่ตอบสนองประชาชนเขาจะทำทุกองคาพยพที่มีมี ความรู้เพียงพอมีวิสัยทัศน์เพียงพอมีความตั้งใจในการทำงานเพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาเพราะครั้งนี้โควิดก็เป็นระลอกที่เท่าไหร่แล้วครับสี่ระลอกที่สี่ระลอกที่ห้าแล้ว เรื่องเกี่ยวกับ home isolation community isolation hospital การรับโทรศัพท์ที่ผิดพลาดในระลอกที่แล้วก็หวังว่าจะไม่มีปัญหากลับมาในในระลอกนี้อีกนะครับการฉีดวัคซีนบูสเตอร์ให้กับพี่น้อง ที่เป็นด่านหน้านะครับที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบปีเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่เขาเร่งทำงานเพื่อที่จะสร้างผลงานให้ให้เขาสู่กระบวนการเลือกตั้งได้ผมก็หวังว่าว่าปัญหาความท้าทายที่รัฐบาลจะต้องเจอในปีนี้รัฐบาลจะ สามจะตั้งใจทำงานแล้วก็ตอบสนองพี่น้องประชาชนให้มากขึ้นเพราะว่านั่นเป็นธรรมชาติของประชาธิปไตยในปีสุดท้าย
สอดคล้องกับมุมมองของผู้ก่อตั้งกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้า พริศวัชรศิลป์ ที่มองว่าปีนี้รัฐบาลจะเผชิญกับสามวิกฤตใหญ่ คือเรื่องของโรคระบาด การเกิดขึ้นของสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่รัฐบาลจะต้องใช้บทเรียนของปีก่อนๆมาแก้วิกฤตนี้ ปัญหาเศรษฐกิจ ภาคครัวเรือนที่ประชาชนมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ผู้ประกอบการภาคธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง ที่สายป่านสั้น ล้มกันแบบระเนระนาด ซึ่งรัฐบาลจะต้องพึ่งพาภาคอุตสาหกรรมอื่นๆ พยุงประเทศ โดยที่ไม่พึ่งภาคการท่องเที่ยวและการส่งออกมากเกินไป และวิกฤตการเมืองในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยังไม่คืบหน้าไปไหน เปรียบเสมือนการเล่นชักเย่อกันไปมา
ผมคิดว่าถ้าเราพยายามจะวาดภาพการเมืองณปัจจุบันเนี่ยผมมองมันเป็นเหมือนกับภาพชักเกยอร์ นะครับ ซึ่งเกมชักเกยอร์ตอนนี้มันมีอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยคือเรามีสังคมหรือว่าภาคประชาชนนะครับที่ มีความคิดในภาพรวมเนี่ยที่ก้าวหน้าขึ้นนะครับก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆมีความต้องการมีความเชื่อมั่น ใน การเมืองที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่สะท้อนค่านิยมเรื่องเสรีภาพความเสมอภาคมากขึ้นนะครับพอ พอมีกฎหมายออกมาให้สามารถเข้าชื่อออนไลน์ได้เนี่ยก็เห็นประชาชนหลายคนใช้สิทธินี้มากขึ้นนะครับจะเห็นว่ามีการระดมรายชื่อเพื่อเสนอการแก้กฎหมายหลายหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิสมรสเรื่องพรบอากาศสะอาดหรือว่าอย่างฝั่งกลุ่มผมเองก็มีการ ล่ารายชื่อเพื่อแก้รัฐธรรมนูญนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งเนี่ยสังคมดูเหมือนจะมีความตื่นตัวมากขึ้นมีความเข้าใจในความสำคัญของการเมืองมากขึ้นพร้อมจะเห็นบ้านเมืองที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแต่ในทางกลับกันเนี่ยเรากลับมีอีกด้านหนึ่งของชักเย่อคือตัวระบบนะครับหรือว่าตัวกติกาที่ดูจะถดถอยกว่าเดิมนะครับมีเป็นมีความเป็นประชาธิปไตยน้อยกว่าเดิมนะครับในส่วนของรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยเราทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วนะครับว่ามีหลายส่วนที่เขียนไว้ในลักษณะที่เป็นประชาธิปไตยน้อยกว่าฉบับ สี่สิบ ที่เกิดขึ้น ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในปี หกสิบสี่ เนี่ยผมคิดว่าเราเห็นถึงการดึงของระบบที่พยายามจะฉุดรั้งเราไปมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับจาก ยี่สิบเอ็ด ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมีแค่ร่างเดียวครับที่ผ่านคือเรื่องของระบบเลือกตั้งร่างที่ไปแตะต้นตอของการสืบทอดอำนาจซึ่งเป็นปัญหาใจความสำคัญของรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยก็กลับไม่ถูกผ่านสักร่างไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องอำนาจสวเรื่องยุทธศาสตร์ชาติหรือว่าร่างของ resolution ที่ไปแตะเรื่องกระบวนการสรรหา ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็กรรมการองค์กรอิสระด้วยนะครับ
ผู้ก่อตั้งกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้ายังมองอีกว่า ปีนี้เป็นปีแห่งการเลือกตั้งครั้งใหญ่ ทั้งการเลือกตั้งซ่อม และการเลือกตั้งในพื้นที่อื่นๆ ที่กำลังจะมีขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นประตูที่จะเปิดสู่การเลือกตัวแทนของประชาชน ที่มีชุดความคิดทางการเมืองเดียวกัน เข้าไปบริหารประเทศ และทำให้ลดช่องว่างของสังคมได้ อีกแง่หนึ่งของการต่อยอดไปถึงการเลือกตั้งทั่วไป ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในปีนี้หรือในปีหน้า ก็อยากให้พรรคการเมืองทุกพรรคผลิตชุดนโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราให้ชัดเจน เพื่อนำเข้าสู่เวทีการเลือกตั้ง รวมทั้งให้รัฐบาลเปิดโอกาสในการรวบรวม ห้าหมื่น รายชื่อ ออกเสียงประชามติ ตั้งสสร เพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ส่งตรงถึงนายกรัฐมนตรี โดยไม่จำเป็นต้องผ่านสว นั่นก็เพื่อทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นได้จริง ส่วนมุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อย่างศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุรชาติบำรุงสุขที่ประเมินว่าการเมืองไทยในปีนี้ยับเยิน ที่ว่ายับเยินก็เพราะเป็นผลพวงมาจากปีที่แล้ว รวมถึงการตีความว่าสถานภาพการเป็นนายกจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เศรษฐกิจแปรปรวนที่ประเทศกำลังเผชิญปัญหาด้านต่างๆ ทั้งปากท้องและราคาพลังงานโลก รวมถึงปัญหาสังคมปั่นป่วน นั่นคือความกังวลของประชาชนต่อโอมิครอนที่กำลังระบาดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ นอกจากนี้รัฐบาลยังพบกับวิกฤตซ้อนวิกฤต คือความชอบธรรมของรัฐบาล ความชอบธรรมของนายก วิกฤตสื่อสารการเมือง นั่นคือการพูดและท่าทางการแสดงออกของนายกรัฐมนตรี รัฐบาลขาดเอกภาพ เสถียรภาพ รวมถึงวิกฤตศรัทธาของประชาชน และยังมีวิกฤตอีก ห้า วิกฤตที่ยังซ้อนอยู่ภายใน
ในห้าวิกฤตที่ซ้อนอยู่เนี่ยคือวิกฤตโรคระบาด นะครับวิกฤตเศรษฐกิจ นะครับวิกฤตปัญหาความยากจนหรือวิกฤตทางสังคม นะครับก็คือวิกฤตความมั่นคงของมนุษย์คือการตกงานและความยากจน นะครับแล้วก็มิติของความขัดแย้งทางการเมืองภายในที่ยังไงก็ยังอยู่กับสังคมไทย ไม่ว่าปีหกห้าเนี่ยฝ่ายความมั่นคงอาจจะประเมินโลกสวยว่าความขัดแย้งในสังคมไทยเนี่ยมันน่าจะ เบาบางลงเรื่องอะไรก็ตาม แต่ผมคิดว่าเงื่อนไข ของปัญหาเนี่ยมันไม่หายไปไหน รวมถึงข้อสุดท้ายคือวิกฤตด้านการต่างประเทศ นะครับเช่นในบริบทของ ความรุนแรง จากการต่อสู้ทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านคือกรณีของเมียนมา หรือโจทย์ความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในเวทีโลก แปลว่าในปีหกห้าเนี่ย ตัวรัฐบาลและตัวผู้นำมีวิกฤตห้าชุดอยู่กับตัวเขาเอง
อาจารย์สุรชาติยังประเมินด้วยว่า รัฐบาลสามารถที่จะลากหรือยื้อให้อยู่ตำแหน่งได้ แต่มีราคาที่ต้องจ่าย
การลากเนี่ยก็มีราคาที่ต้องจ่าย นะครับนั่นหมายความว่าถ้ารัฐบาลลากต่อเนี่ย ปีใหม่จะเป็นปีที่ ผมเสนอคำขวัญนะ ถ้าลากต่อก็จะเป็นปีใหม่ เชื้อใหม่ รัฐบาลเก่าวิสัยทัศน์เก่า นะครับปีใหม่เชื้อใหม่ รัฐบาลเก่าวิสัยทัศน์เก่า ผมว่าคำตอบอย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์กับอนาคตของประเทศ ผมคิดว่าอนาคตที่ดีกว่าเนี่ย สู้กันด้วยคำขวัญใหม่ผมเสนออีกแบบหนึ่ง ปีใหม่ เชื้อใหม่รัฐบาลใหม่วิสัยทัศน์ใหม่ มุมมองในการบริหารประเทศอย่างที่เป็นอยู่ ผมว่ามันไม่ช่วยตอบโจทย์ ปัญหาที่สังคมหรือประเทศไทยกำลังเผชิญในชุดวิกฤตขนาดใหญ่
สอดคล้องกับมุมมองของคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกที่มองว่าปีนี้เป็นปีแห่งความเขม็งเกลียวหรือการเกิดความตึงเครียดหรือแข่งขันกันขึ้นทั้งการเลือกตั้งถึงหลายครั้งเศรษฐกิจถดถอยสภาใกล้ครบวาระนายกอยู่เกินเจ็ดปีและการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างไม่มีประสิทธิภาพ แต่จะถึงขั้นยุบสภาหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกแต่เพียงผู้เดียว
วาดภาพมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมันก็คือภาพรวมที่จะทำให้การเมืองนั้นเนี่ยมันจะเขม็งเกลียวมากยิ่งขึ้น แต่ว่าจะเกิดการยุบสภา หรือไม่ อันนี้เนี่ยท่านนายกคนเดียวที่มีอำนาจในการที่จะยุบสภา ถ้าดูจากท่าทีของท่านนายกแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะเพราะว่าท่านได้ยืนยันแล้วว่าท่านจะอยู่จนครบวาระซึ่งการยุบสภาก็น่าจะไม่ได้เห็นในปีหน้าแต่การที่ท่านนายกไม่ได้ยุบสภาหรือไม่ลาออกเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าประชาชนเนี่ยเขาจะเห็นดีเห็นงามตามที่ ท่านไม่ลาออกนะคะเพราะว่าปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องที่คนเนี่ยเขาจะอาจจะขาดความอดทนนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงน่าจะไม่ได้เกิดขึ้นจากรัฐบาลแต่จะเกิดขึ้นจากการกดดันของภาคประชาชนมากกว่าค่ะ
นักวิชาการด้านการเมืองการปกครองการตลาดและแบรนด์ก็เห็นไม่ต่างกันกับอาจารย์ณัฐนาที่มองว่าปีนี้ประเทศไทยจะมีแต่ความวังเวงประชาชนไม่เห็นอนาคตของตัวเองเพราะรัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาปากท้องได้ การเมืองจะวุ่นวายหนักกว่าปีที่ผ่านมาเพราะอาจมีการเขย่าคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่และประเทศไทยก็ยังคงอยู่ในวงจรการเมืองแบบเดิมๆที่ยากจะออกมาจากวังวนนั้นได้
ปรับรัฐมนตรี อันนี้เบาสุด สองยุบสภา สาม ละไม้ปฏิวัติแต่ปฏิวัติตัวเองคือเป็นความจำเป็นนะซึ่งถ้าดูให้ดีอย่างปรับรัฐมนตรีคราวก่อนโน้น ก็คล้ายๆละไม้ว่าท่านปฏิวัติตัวเองไปทีแล้วนะฮะ อ่าอย่างเช่นตั้งขุนทหารตั้งอะไรพวกนี้ นะครับ สุดท้ายครับอันนี้สิน่ากลัวที่สุด อย่านึกว่าม็อบมีแค่ทะลุฟ้าทะลุแก๊สอาจทะลุกระทะทะลุตะหลิวอะไรมาเยอะ เพราะคน อย่าคิดว่ามาโดยจัดตั้งแต่คนเมื่อไม่มีกิน เรียกร้องไม่ได้ก็ออกมาในถนนนะฮะ แล้วอย่างบางทีเด็กเนี่ยเพราะเห็นอยู่ว่าพ่อแม่หากินไม่ได้ตัวเองได้รับผลกระทบก็ต้องออก ไอ้นี่คือท่านต้องมองอะไรให้ลึกแล้วเปิดโต๊ะเจรจาโดยด่วน โดยด่วนนะ อย่ามองเป็นลบ เขาจะคิดยังไงก็แล้วแต่นั่นเป็นเรื่องเอ่อเรามาพิสูจน์กันตอนหลังแต่จริงแล้วต้องกันตัวสุดท้ายครับ การ รัฐประหารหรือใช้แรงๆคือปฏิวัติโดยประชาชนบวกคนมีอำนาจ
ด้านมุมมองของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานวัฒนายากร คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มองได้ว่าเริ่มต้นปีใหม่การเมืองไทยจะเข้มข้นขึ้นเพราะมีการเลือกตั้งถึงหลายครั้งมีพรรคการเมืองคนรุ่นใหม่ลงสนามมากขึ้นทำให้เกิดการแข่งขันและเป็นตัวเลือกใหม่ๆให้กับประชาชน แต่ทว่ากลับเป็นความท้าทายของรัฐบาลที่ต้องพิสูจน์ตัวเองในการแก้ปัญหาของประเทศ เพราะถ้าหากแก้ไขได้ถูกทางความได้เปรียบนี้ก็จะนำไปสู่คะแนนเสียงของการเลือกตั้งใหญ่ในปีหน้า
รัฐบาลก็จะต้อง อยู่ในตำแหน่งที่ พอดีพอดีนะครับในส่วนแรกก็ในแง่ของการบริหารจัดการโดยทั่วไป ในการทำงานบริหารนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ พรรคการเมือง ที่เป็นฝ่ายรัฐบาลหรือสนับสนุนรัฐบาลก็จะต้องระมัดระวังนะครับในการหาเสียงนะครับในการเตรียมการเลือกตั้งไม่ให้ถูกข้อครหาถูกฟ้องร้องถูกดำเนินคดีว่า มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับกับการใช้ ความได้เปรียบในระบบ นะครับไป อำนวยความสะดวกในการหาเสียงนะครับก็สองส่วนนี้รัฐบาลก็จะอาจจะทำงานได้ช้าลงนะครับต้องรอบคอบมากขึ้น
นอกเหนือจากความระแวดระวังของรัฐบาลในการเตรียมการหาเสียงเลือกตั้งแล้วสิ่งที่จะเห็นกันในปีนี้คือรัฐบาลต้องเตรียมจัดการประชุมเอเปกการเตรียมการลงทุนการค้าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นบันไดในการก้าวสู่ความมีเสถียรภาพและการฟื้นฟูประเทศ แน่นอนว่าฝ้าฝั่งรัฐบาลเองก็เตรียมพร้อมในศึกหลายทางที่จะประดังเข้ามาโดยนายกรัฐมนตรีประกาศผ่านโฆษกรัฐบาลชัดว่าไม่เน้นเล่นการเมืองแต่เน้นไปที่การแก้ปัญหาของประเทศในทุกด้านโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า รวมไปถึงการพลิกโฉมประเทศด้วยกำลังสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาล
รัฐบาลก็มีเสถียรภาพนะครับแล้วก็ บรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยก็ ยังให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่และเราก็ยังทำงานเป็นทีมอยู่นะครับส่วนกลไกในสภาก็ก็ว่ากันไปนะฮะแต่สุดท้ายก็ผมเชื่อว่า มันก็อยู่ที่พรรคแต่ละพรรคนี่แหละรัฐบาลก็ยังไปได้อยู่เรายังมีเวลาถึง หนึ่งปีสามเดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็คงเอาเวลาที่เหลือทั้งหมดนี่แหละในการที่จะ เดินหน้าโครงการของท่านหลายๆโครงการนะครับเช่นในเรื่องของ บี ซี จี อี อี ซี นะครับหรือว่าในเรื่องของการ แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ในปี หกห้า เพราะว่าวันนี้เรามีสถานการณ์โอมิครอนมาอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างผมคิดว่า รัฐบาลก็ก็คงให้เวลากับการทำงานมากกว่าที่จะไปคิดในเรื่องของการเมืองหรือการเลือกตั้งนะครับเพราะผมเชื่อว่าการเลือกตั้งนี่ก็แต่ละพรรคก็อาจเตรียมการได้นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าตรงนี้รัฐบาลเองเนี่ยก็คงเอาเวลาไปทำงานให้กับประชาชนดีกว่าครับ
หลังจากนี้ก็ต้องจับตาว่ารัฐบาลจะเป็นไปในทิศทางไหนจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆที่ถาโถมมาได้หรือไม่ เพราะหากรัฐบาลสามารถรับมือได้อย่างดี นี่ก็อาจเป็นคะแนนนิยมให้ประชาชนหนุน และนำไปสู่คะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดี อาจเกิดกระแสต่อต้าน รัฐบาลก็ต้องลงจากเวทีการเมืองนี้ และการเลือกตั้งก็อาจจะเกิดขึ้นในเร็ววัน
นี่นะครับก็เป็นรายงานที่ตัวจริงสนามข่าวลงไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกันนะครับวิเคราะห์ให้เห็นเลยว่าทำนายทายทักทั้งในมุมของโหราศาสตร์ทั้งในมุมของรัฐศาสตร์ให้เห็นเลยนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ทิศทางทางการเมืองจะไปในรูปแบบไหนกันบ้าง
ก่อนจะลากันไปนะคะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมีเสื้อสวยๆที่เราใส่กันอยู่สองตัวแบบนี้เสื้อตัวจริงสนามข่าวหากคุณผู้ชมสนใจอยากมีไว้ในครอบครองนะคะต้องบอกว่าเป็นรุ่น Limited Edition นะ
ครับ
มีไม่กี่ตัวเอง
โอ้โห
เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะติดตามรายการตัวจริงสนามข่าวผ่านทางแฟนเพจ Facebook รวมถึง YouTube จากนั้นนะคะก็แชร์เพจของเราหรือแชร์ YouTube ของเราแล้วแคปหน้าจอมานะคะส่งมาทาง Inbox ทางเพจแฟนเพจ Facebook เนี่ยแหละค่ะของตัวจริงสนามข่าวเราจะมีการสุ่มจับรางวัลนะคะแล้วก็จะส่งไปถึงคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยค่ะ
ใช่ครับก็เป็นผู้โชคดีนะครับมาร่วมสนุกกับรายการของเรากันได้ลุ้นรับเสื้อแบบนี้ไปไปใส่กันนะครับเหมือนกับพวกเราสองคนนะครับหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับตัวจริงสนามข่าวนะครับพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ประจำทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ